และนี่เราก็อยู่กันที่ห้องแถวรุ่นนะคะ
เป็นเป็นส่วนหนึ่งในตึกสถาปัตย์ก็คือ
ใช่ เป็นห้องแบบประชุม
มันจะเป็น เออห้องประชุมอย่างเช่นแบบครูมาสอนหรืออะไรอย่างนี้สมมติว่าเออครูมาสอนมีแบบว่าคาบคาบตรวจแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมาห้องนี้แล้วก็อันนั้นก็เป็นจอที่แบบเขียนได้ต่อได้ ก็ feel แบบโปรเจคเตอร์
เข้ามาจองห้องนี้แล้วก็แบบทำโมได้
ใช่ก็คือมันจะมีระบบให้จองอยู่แล้วก็เขียนไปว่าเราจะจองห้องนี้เวลาไหนถึงเวลาไหนแล้วก็
ใช่
เออเข้ามาแบบอย่างตอนเพื่อนมาช่วยอะไรเงี้ยมันไม่สามารถไปอยู่ที่สตูดิโอได้เพราะมันเป็นโต๊ะเดียวใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องมาห้องนี้ให้เพื่อนนั่งช่วยกันทำ
อันนี้ก็เป็นแบบว่า เป็นห้องสตูดิโอที่พูดถึง ก็คือแบบว่ามันจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดฮีตเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเปิดไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือโต๊ะของคุณ มู่หลานนะคะ สิ่งหนึ่งที่มาที่นี่เราต้องซื้อ มันคือแบบเวลาทำงานดึกอะ แล้วแบบ คือมันต้องแบบกลับไปนอนที่หออะไรเงี้ยคือแบบมันโต๊ะไม่ไปแล้วแบบต้องขับรถกลับไปที่หอไปนอนก็มาใหม่ คือแทนที่จะแบบพักงีบสักครึ่งชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงที่มีประสิทธิภาพ เราก็ซื้ออย่างนี้เลย No Spy เห็นไหมมันแบบมันมีรายละเอียดของมันเยอะๆว่า เราจะต้องต่อขึ้นไปยังไงก็คือถ้าใครเรียนสถาปัตย์ที่ไทยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เจอสิ่งนี้ <laughs> แต่ว่ามาที่นี่ก็คือเตรียมใจไว้ว่า โดนแน่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ชันกวน
แบบ feel พิพิธภัณฑ์ในนี้ไหม
เอ อพิพิธภัณฑ์
คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์มหาลัยแบบประวัติมหาลัยว่าแบบเป็นมายังไงได้รางวัลอะไรยังไงใครเป็นคนก่อตั้งใดๆถามว่ารู้ไหม ไม่รู้
เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ จ้า
ชื่อคณะเต็มๆของคณะสถาปัตย์คือ
เอ่อคือมันอยู่ใน faculty ของ Architecture and Engineering ก็คือ建筑工程学院
อือฮึ
建筑学专业ก็คือ สาสาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ที่มอนี้
เหมือนตอนม สี่ มีโอกาสไปแบบแลกเปลี่ยนของ เอ เอฟ เอส ที่ประเทศจีน พ่อไม่อยากให้ลืมภาษาจีนที่ได้มา เหมือนตอนสอบเข้าก็แบบว่าเออถ้าที่ไทยไม่ได้อยากเรียนแบบศิลศิลปศาสตร์หรือว่าแบบภาษาจีนอะไรเงี้ยซึ่งก็คือแบบไม่ได้อยากเรียนอะไรแบบนั้นก็เลยแบบเอ้ยงั้นก็ไปเรียนสถาปัตย์ที่จีนไหม
ก็ได้ทั้งแบบตัวเองที่อยากเรียนแล้วก็ได้ทั้ง
ก็ได้ภาษาจีนที่พ่ออยากให้แบบเออไม่อยากให้ลืมไปแบบเออลูกหลานคนจีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้จักหน้า จริงๆเข้ามหาลัยที่จีนไม่ได้ยากเว้ยถ้าแบบได้ เอ เอช เค ดีแบบ เอ เอช เค แบบห้าหรือหกอะไรเงี้ยมันก็เข้าได้แทบทุกมหาลัยเลยคนจีนอาจจะดูเข้ายากแบบพวกมหาลัยดังๆแบบเปต้าชิงหวาหรือแบบหลายๆที่แบบเจ้อเจียงก็คืออันดับสามอันดับสี่เนาะคือแค่แบบยื่นเกรดคะแนนบางมหาลัยก็ requires ไอ เอลส์ แล้วก็ เอ เอชเค
ใช่
ซึ่งถ้า เอ เอช เค ระดับแบบห้าระดับหกอะไรเงี้ยมันก็เข้าได้ง่ายอยู่แล้ว ซึ่งก็ติดหลายมหาลัยแต่ว่ามหาลัยที่แบบเออแบบเออที่ไหนดีแบบสองที่นี้แบบเลือกยากมากเลยก็คือแบบเจ้อเจียงหนึ่งถงจี้สองจริงๆถงจี้ถ้าวัดอันดับตามสถาปัตย์แบบอันดับทางด้านสถาปัตย์มหาลัยดังกว่าจะเป็นถงจี้ดังกว่าแต่ว่าถ้าอันดับอันดับรวมหลายๆคณะหลายๆคณะรวมกันเป็นความดังของมหาลัยเนี่ยก็ต้องเจ้อเจียงแต่แม่ค่อนข้างเชียร์เจ้อเจียงเพราะว่า
อืม อืม
มันอยู่หางโจวแล้วแบบหางโจว feel แบบเมืองธรรมชาติเมืองสวยแล้วก็มันไม่ใช่เมืองแบบฮารุฮาราแบบแสงสี
เมืองสวยเออ
เหมือนเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยแล้วค่าครองชีพก็ถูกกว่าเซี่ยงไฮ้ด้วยแม่ก็เลยบอกว่าเอองั้นมาเจ้อเจียงดีกว่าก็เลยไม่ได้เข้าถงจี
อืม ใช่ ชีวิตในเจ้อเจียงเป็นยังไงบ้างสำหรับเด็กสถาปัตย์
ก็ ก็รู้สึกว่าถือว่าหนักแบบในเมื่อเราเป็นเด็กต่างชาติเนี่ยถึงเราจะเรียนแบบภาคจีนแบบเรียนแบบเรียกว่าเรียนในคณะเดียวกับคนจีนเลยดีกว่าแบบมีต่างชาติแค่แบบหกคนในคณะ
อืม อืม
ก็คือก็ถือว่าเรียนหนัก
สมมติเป็นวิชาคณิตคณิตของคนจีนแล้วก็คณิตของหลิวเฉียวเฉิงอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคอันนี้มีแต่ว่ามันก็จะมีกฎอยู่แบบว่าคือสมมติว่าแคลคูลัสคือเอาจริงๆคือที่นี่อ่ะเรียนคณิตเหมือนจะให้เด็กไปแข่งโอลิมปิกก็คือไม่รู้จะเรียนไปไหนแบบต้องแบบพิสูจน์คือแบบปกติเรียนอ่ะคือถ้ามันให้แบบแค่แก้แค่แก้ปัญหามันโอเคเว้ยแต่พอให้แบบพิสูจน์ว่าทำไมอันนี้มันถึงมาเป็นอันนี้ได้มันแบบมันต้องรู้ลึกมันต้องรู้แบบ
อืม ต้องหาเหตุผล
กฎหรือรู้อะไรของทฤษฎีของมันที่มันลึกอะซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าแบบเรียนไปทำไมมหาลัยก็เหมือนแก้ปัญหาโดยการสร้างแบบห้องแคลคูลัสสำหรับเด็กต่างชาติ
อือหือ ซึ่งเนื้อหามันก็จะแบบเออง่ายกว่านิดนึง
soft กว่าแต่ก็ไม่ได้ soft ขนาดนั้น <laughs> คือ soft กว่าแต่ถ้าเทียบกับที่ไทยมันก็ยังยากแต่โอเคแบบมันก็ถือว่าแบบ soft ลงกว่าแบบห้องเด็กจีนเยอะแล้วเออข้อเสียที่มาด้วยก็คือถ้าสมมติว่าสอบไปเต็มร้อยเลยนะ จะได้แค่สองจุดห้า คือจะได้เกรดแค่สองจุดห้าแต่ คือถ้าเทียบกันว่าแบบถ้าไม่ได้แคร์เกรดนะแล้วไปลงของเด็กจีนมันอาจจะได้ F แทนไง
อ่า
แบบแทนที่เราจะได้ สองจุดห้า มาแล้วผ่านเราอาจจะแบบเราอาจจะไปลงของเด็กจีนแล้วได้ F แล้วก็ต้องเรียนใหม่ใครฉลาดก็เชิญ
แล้วเพื่อนในคณะครูในคณะเป็นยังไงบ้าง
เออ เพื่อนอ่ะเอาเพื่อนก่อนเพื่อนก็คือความที่แบบปีหนึ่งมันแบบที่จีนปิดประเทศใช่ไหมเป็นเฟชชี่ปีหนึ่งมันสำคัญตรงการแบบ
เออ เจอเพื่อนใหม่
มาถึงแล้วแบบเจอเพื่อนใหม่แบบแต่ละคนก็มาจากหลายๆที่มาเจอกันมารวมกลุ่มกันซึ่งพอปีสองแล้วค่อยมาแบบพอมาถึงอะคนจีนเขาก็แบบจับกลุ่มกันแล้วอะ
ใช่ อืม
ซึ่งแบบเหมือนเราไปปุ๊บเราก็เหมือนแบบ มันเป็นส่วนเกินไปแล้วอะแล้วคนจีนที่นี่ก็ไม่ได้เป็น feel แบบอุ้ยต่างชาติแล้วสนใจอะไรเขาก็แบบเหมือนมหาลัยต่างชาติมันเยอะอะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอุ้ยอยากรู้จักจังอยากนู่นนี่นั่นจังแต่ว่าถ้าถามแบบเออไม่เข้าใจตรงไหนไปถามเขาเลยตอนแรกคิดว่าคนจีนจะเป็นพวกแบบด้วยความที่การแข่งขันเขาสูงคนเขาเยอะใช่ไหมแบบเขาจะเข้าที่ไหนมาอาจจะมีความแบบเห็นแก่ตัวหรือเปล่าสมมติไปถามว่าแบบข้อนี้ทำยังไงหรอไอการบ้านนี้แบบทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยตอนแรกที่ได้ยินมานะ
อืม อืม อืม
มันจะเป็นประเภทแบบ
ยิงหยิง
อุ้ยเออแบบอาจจะตอบแบบไม่รู้เหมือนกัน
อืม
หรือว่าแบบเออทำไม่ได้เหมือนกันแบบกักกักอะอาจจะทักไปถูกคนแบบว่าทักไปคนจีนคนนึงก็แบบ nice มากเหมือนเขาถ่ายคำตอบส่งมาให้เลยคือแบบไม่ได้กลัวลอกหรือแบบไม่ได้ส่งมาบอกว่าเอ้ยอย่าเขียนเหมือนนะหรืออะไรนี้ไม่เลย
อ่าฮะ
คือเขาแบบส่งมาให้เลยก็อาจจะแบบสงสารหรือเปล่าด้วย
อาจจะเจอคนจีนที่แบบน่ารัก
น่ารักส่วนเพื่อนต่างชาติก็พอมาถึงมันก็ค่อนข้างต้องจับกลุ่มก้อนกันเพราะเหมือนแบบเราก็เพิ่งมาด้วยกันอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ก็ส่วนมากก็จะแบบอยู่กับเพื่อนต่างชาติส่วนใหญ่ก็มีแบบอินโดมาเลเขมรพม่าฮ่องกง อะไรแบบนี้
แล้วครูเป็นยังไงบ้าง
ครูก็ต้องเรียกว่าก็มีดีแล้วก็มีไม่ดีแบบอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นครูวิชาแบบทั่วๆไปที่แบบมันใช้ครูคนเดียวกันทั้งคณะเนี่ยก็เป็นพวกประวัติศาสตร์พวกแบบพวกแบบวิชาวัสดุและก่อสร้างและและโครงสร้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นครูคนเดียวซึ่งก็ถามว่าน่ารักไหมก็น่ารักแต่ว่าข้อสอบก็ยาก
อือฮึ
<laughs> ก็โอเคเขาก็น่ารักแหละเหมือนแบบมีอะไรก็คุยได้อย่างเช่นแบบว่าเขากำหนดส่งงานวันนี้ใช่ไหมแล้วเกิดแบบติดโควิดหรือเป็นแบบเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยก็แบบส่งไปบอกเขาได้ว่าแบบเออขอส่งเลทได้ไหมด้วยเหตุผลนี้นี้นี้ไปเขาก็เหมือนแบบ
อ่า เข้าใจ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็เออแบบให้เลื่อนส่งได้อะไรอย่างงี้ก็คุยกันได้มีวิชาแบบเป็นวิชาออกแบบซึ่งที่ไทยก็น่าจะมีอยู่แล้วแบบที่แบบมันจะมีครูตรวจแบบซึ่งวิชาออกแบบเนี่ยมันจะแบ่งเป็นห้องเล็กๆคนนึงไม่สามารถตรวจของทั้งคณะได้ ก็เลยก็เลยมันก็ต้องเวลาลงเนี่ยก็ต้องลงมีมีครูหลายคนว่าแบบเออเราจะ ไปลงไปลงห้องไหนมหาลัยอื่นไม่รู้มีไหมนะน่าจะมีแต่ว่าที่เนี่ยจะมีเว็บเว็บหนึ่งที่เรียกว่าแบบหาเหล่าซื้อ
อืม
ก็คือแปลตรงตัวก็คือหาคุณครูอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
คือเราก็เอาชื่อครูอะไป search
ไป search ในเว็บนี้ได้
แล้วก็จะมีนักเรียนอะมารีวิวว่าการสอนเป็นยังไงครูนิสัยเป็นยังไงครูแบบ
เออ แบบ feel ไปไปคอมเมนต์ครูอะ
ใช่แต่ว่าไม่ไม่น่าใช่ระบบของโรงเรียนปะ
ไม่น่าใช่อาจจะแบบเป็นรุ่นพี่สร้างหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีคะแนนเลยนะคนนี้คะแนนน้อยก็แปลว่าแบบอาจจะแบบไม่ค่อยใส่ใจนักเรียนสอนแบบแบบสอนแต่น้ำไม่มีเนื้อออกข้อสอบไม่ตรงกับที่สอนหรืออะไรเงี้ยไปดูได้เพราะฉะนั้นการที่แบบเลือกแต่ละวิชาเนี่ยเราก็ไปหามาก่อนว่าครูดีหรือเปล่าแต่ว่าบางทีครูดีๆเนี่ยมันก็เต็มวัยไง
อืม ไม่ดี อะไร อืม
ครูแย่ๆเนี่ยมันก็มีซึ่งครูแย่ๆมันก็มีแบบก็มีคนแบบคอมเมนต์ว่าว่าแบบหวัง
ต้องแย่งชิงนิดนึง
present ครูก็แบบว่าฟังไปหลับไปฟังไปเล่นโทรศัพท์ไปก็มีแบบคอมเมนต์อย่างนั้นเลยแบบบางคนก็ด่าแบบ垃圾老师แบบครูขยะ
อุ้ย
แบบ 水课
แรง ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเว็บของมออะมันก็เลยแบบเออพิมพ์อะไรรีวิวแบบเรียลๆได้อะ
เออคือคือเด็กด่าแบบด่าแบบ ด่าถึงพริกถึงขิงบางคนคือด่าด่าด่าหนักมากบางคนก็แบบว่า老师很帅
แล้วมีประสบการณ์อะไรอยากแบบเล่าไหมเกี่ยวกับแบบชีวิตที่อยู่ที่นี่แบบเรื่องที่พบเจอเรื่องเพื่อนเรื่องการเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยอยากแบบแชร์
มีก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบเด็กคนไหนที่แบบว่าน้องคนไหนที่สนใจอยากเข้าสถาปัตย์เนี่ยมันก็น่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราเจอคือเจออะไรก็คือไม่ได้นอนนั่นเอง
ประสบการณ์ที่แบบรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะหนักกลัว
เออไม่หนังกลัวเรียกว่าประสบการณ์ที่มันค่อนข้างซินขู่มากๆแบบว่ามันมีวิชาหนึ่งแบบเป็นปีสองที่ผ่านมา ไม่นานเป็นวิชาประวัติศาสตร์สถาปัตย์
อืม
ซึ่งทีนี้ครูเขาอะเราก็จะเรียนแบบว่าประวัติแบบว่าพวกสถาปัตยกรรมจีนสมัยก่อนคนน่าจะเคยเห็นแบบพวกศาลาจีนอะที่มันเป็นทรงเนี่ย
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยไปดูสถานที่จริงว่าแบบเออไปดูศาลานี้แล้วครูเขาให้สร้างโมเดลของศาลานี้ยากตรงที่ว่าศาลาจีนอะมันเกิดจากการแบบต่อแต่ละส่วนของชิ้นไม้อะมันไม่ใช่แบบเออสถาปัตย์สมัยนี้ที่แบบกำแพง
แต่ที่จริง
คานเสาไม่ใช่มันแบบว่ามันมี
แบบมีตัวเกี่ยวมี
ตัวเกี่ยวอะไรเล็กๆขึ้นกว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบไอศาลาหนึ่งมันแบบหลายชิ้นมากแบบประมาณแบบแปดร้อยเก้าร้อยกว่าชิ้นทำจริงๆซึ่ง เขาก็ให้ทำสิ่งนั้น แล้วก็คือเออก็คือเรียกรวมกำลังคนในงานนี้งานคู่ทำกับเพื่อนฮ่องกงแต่ว่าเออสองคนมันก็แบบไม่พออาจจะเพราะเริ่มงานช้าด้วยแหละก็ต้องยอมรับแต่มันก็มีงานอื่นอีกไงก็ไม่ได้ตั้งใจดองเด้
แล้ว
แต่ว่า แต่ว่าแบบก็เรียกกำลังคนแบบเรามีเพื่อนที่น่ารัก ก็แบบเรียกเพื่อนมาช่วยแบบขัดไม้ตัดไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมีหลายชิ้นเดี๋ยวแปะงานเสร็จออกมาประมาณนี้ก็คือทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าเออหนักเด็ก
มันดีนะ
มันดีนะแต่คิดดีๆก่อนคิดอีกทีคิดอีกทีดีๆตอนเนี้ยเราอยู่กันที่
อย่างที่ แย่หรอ
ตึกถาปัตย์หรือว่าเรียกที่นี่ว่าที่นี่ก็จะเรียกกันว่าเยยาโหล ซึ่ง มันก็คือตึกของสถาปัตย์ที่นี่ก็จะรวมมีห้องมีห้องเถารุ่นแบบว่าห้อง เรียกว่าอะไรห้องประชุมเออ
ประชุม
<laughs> แล้วห้องตัดเลเซอร์อะไรเงี้ยก็มีแบบพวก
อืม
อุปกรณ์ความสะดวกต่างๆแล้วก็สตูดิโอของนักเรียนคือตึกนี้จะเป็นตึกที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องสมุดยังปิดสี่ทุ่มครึ่งอ่ะอภิสิทธิ์เฉพาะเด็กสถาปัตย์เท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าอื่นเป็นไงนะแต่ว่าเออมอนี้เป็นแบบนี้
จริง คือเขาเอาอะไรมาก็ได้แบบว่าเอาเตียงนอนพับได้มา
เตียงนอนคอมอะไรมาตั้งคือมันไม่มีใครขโมยอ่ะคือเราตั้งคอมตั้งโน้ตบุ๊กอะไรนี้ไว้คือแบบมันไม่ขโมยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นห้องที่รกมากเศษไม้เศษกระดาษเศษนู่นเศษนี่แต่ก็มีคนทำความสะอาดนะ
อืม
แต่ก็สงสารก็สงสารอาหลีทำความสะอาดอยู่แบบ
แล้วคณะนี้แบ่งห้องปะแบบห้องละกี่คนอะไรเงี้ย
มันมีพอขึ้นปีสองเนี่ยเขาจะเริ่มแบ่งห้องแบบปีหนึ่งชั้นปีหนึ่งจะแบ่งเป็นสองห้องใหญ่ๆซึ่งคณะมีทั้งหมดเก้าสิบกว่าคนเป็นครึ่งครึ่งห้องละสี่สิบกว่าคนประมาณนั้นไม่ได้เหมือนมัธยมที่แบบเข้าไปนั่งเรียนในห้องคือเราก็ยังแบบแยกเรียนแล้วแต่ว่าใครลงวิชาตอนเวลาไหน
อืม วิชาที่มันแปลกๆไหมว่าแบบเราจะเรียนไปทำไมวะอะไรเงี้ย
จริงๆก็คิดนะว่าแคลคูลัสเรียนไปทำไมวะ <laughs> คือไม่ได้ใช้อ่ะเหมือนแบบเรียนไปก็ไม่ได้เห็นเอามาแบบมามาใช้ประโยชน์อะไรนะถามไปอะก็ไม่รู้เรียนไปทำไมวะ
มาแบบทุนหรือว่าจ่ายเองคะเนี่ย
ก็คือจริงๆแล้วอะถ้าคนที่มามหาลัยที่จีนอะมันจะมีแบบทุน
อืม
ซี เอส ซี
ใช่
เออซึ่งเหมือนแบบมันจะมี type A กับ type B ถ้าคนไปดูเยอะๆอะแล้วนี่เหมือนแบบมหาลัยส่วนใหญ่จะรับ type A
อืม
ก็คือ type ที่ยื่นส่งผ่านสถานทูตเหมือนปีนั้นไม่รู้นะปีไม่รู้ปัจจุบันเป็นยังไงนะแต่เหมือนปีนั้นเขาไม่รับก็เลยต้องไปหันไปหา type B ซึ่งคือ type B คือสมัครกับมหาลัยแต่น้อยที่มหาลัยจะรับแบบ
ใช่
type B
อืม
เพราะฉะนั้น ก็เลยเหมือนตอนนั้นก็เลยสมัคร ซี เอส ซี ไม่ได้เลยสักที เราก็เลยไปสมัครทุนของมหาลัยแทนมันเป็นทุน freshman
เออ
เอ่อ something แบบว่า freshman scholarship ได้ไปก็ได้แค่สองหมื่น
ได้ประมาณสองหมื่นหยวน
สองหมื่นหยวนแล้วก็ได้ครั้งเดียวจบ
อืม
แบบไม่ได้ได้ต่อทุกปีหรืออะไรอย่างนี้
ก็ยื่นอันนั้นมา
เออเออไม่รู้หรืออะไรแต่ก็คือโอเคไม่ได้ละกันเนาะ <laughs> ก็คือเออก็เลยสรุปว่าจ่ายเองตอนตอนสมัครมหาลัยมีทุนไหมก็มีมหาลัยที่ได้ทุนแต่ว่า มันไม่ดังเหมือนเจ้อเจียงไง
โอเคเลยโอเคจบ
ค่าเทอมตกปีละ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย หยวนต่อปีอย่าเรียกค่าเทอมเรียกค่าปีเพราะว่าที่นี่จ่ายเงินเป็นปีไม่ได้จ่ายตามหน่วยกิตที่ไทยนะเรียนห้าปี
ต่อปีนะคะ เข้าปี ทำ port ปะ อย่างของไทยอ่ะจะต้องแบบมีวาดรูปมี
มี
port
คือไม่รู้ว่าเขาดูหรือเปล่าอะ
อะไรเงี้ย
<laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันเหมือนเขาไม่ได้กำหนดคือเหมือนแบบคือถ้าไปเข้าในเว็บเนี่ยแบบมันจะมี requirement อยู่ใช่ไหมว่าแบบ
อืม
เออต้องใช้อะไรบ้างเขาไม่ได้แบบเจาะจงว่ามันคือ requirement ของคณะอะไร
อืม
เหมือนเราไปเลือกกันทีหลังมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะอยากเข้าสถาปัตย์มันก็ต้องเรียนมาบ้างอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ต้องมี port อยู่แล้วแหละก็ก็รวบรวมมีอะไรมาก็ใส่มาให้เขาดูว่าอย่างน้อยแล้วก็แบบเออเรียนมานะทำวาดได้นะอะไรเงี้ยแบบ ฉันวาดได้ฉันระบายได้อะไรอย่างงี้ก็
เปิด port ได้ปะ
ส่งส่งมา
แปะ port ได้ปะ
ได้ ได้
เดี๋ยวเราจะแปะ port ไว้ให้นะคะ เราแบบได้ยื่นที่ไทยไปปะ
ที่ไทย
หรือว่าไม่ได้ดูอะไรเลย
ไม่ได้ยื่น ตอนแรกที่ไทยอ่ะจะเข้า จะเข้าอินด้าสถาปัตย์อินเตอร์จริงๆมันก็ไม่เชิงสถาปัตย์ขนาดนั้นคือด้วยความที่เรียนอยู่มปลายอ่ะอยู่สามเสน English Program เด็ก อี พี เนี่ยมันก็จะอยากต่อแบบ
อินเตอร์
อินเตอร์คือมหาลัยไทยก็จะเรียนอินเตอร์ไม่เข้ามหิดลอินเตอร์ก็แบบจุฬาอินเตอร์
อินเตอร์อืม
ธรรมศาสตร์อินเตอร์อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดจะเรียนสถาปัตย์ ภาคไทยที่ไทยก็เลยไม่ได้ดูพวกแบบ
อ่า
ลาดกระบังหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆที่ที่มันดังก็เลยไปดูแบบอินด้าแทนซึ่งก็คือคล้ายๆกับสถาปัตย์อินเตอร์ แต่ว่าพี่ที่เรียนอินด้ามันก็เหมือนแข่งเขาเรียนมันก็ไม่เชิงสถาปัตย์ขนาดนั้นนะเหมือนจบไปมันไม่ได้ไปประกอบวิชาชีพอะ
อืม
มันจะจบเป็น bachelor อย่างอื่นแทน
มาพูดถึงคะแนนที่ใช้ยื่นกันบ้างนะคะใช้อะไรบ้าง
คือหลักๆก็คือ เอ เอส เค เนี่ยสำคัญตอนว่าที่ติดมามีแต่คนที่ได้ห้าแล้วก็หก ไม่มีใครได้สี่เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะเข้าคณะนี้ได้ก็ต้องสอบห้าหรือว่าหก ให้ได้ผ่านประมาณนั้น
อยากได้ชัวร์ๆหกไปเลยค่ะ เราต้องใช้ ไอ เอล TOEFL อะไรอย่างงี้เปล่า
เออมันมีเขียนแต่ว่าก็งงๆตรงที่ว่าแบบเพื่อนหลายๆคนที่เข้าที่สถาปัตย์เอ้ยเข้าที่นี่ที่ไม่ใช่คณะสถาปัตย์นะ
อืม
ก็ไม่ได้ยื่น ไอ เอล ทำไม่ได้นะว่าเขาเขียนหรือเปล่าว่าต้องสอบ แซท ด้วยแต่ด้วยความที่ตอนแรกมุ่งหน้าจะแบบเข้าอินเตอร์ที่ไทยด้วยแล้วแบบเด็ก อี พี มันก็เรียนสอบ แซท กันอยู่แล้วก็เลยก็เลยมีคะแนน
อือฮึ
แซท อยู่แล้ว
ถือว่าโชคดีไป
เออก็เลยก็เลยยื่นไปเลยก็เลยสอบแค่ ไอ เอล เพิ่มแล้วก็ยื่น แซท กับ ไอ เอล ไปด้วยก็คือมีอะไรก็ยื่นประมาณนั้นเอกสารยิบย่อยพวกแบบว่า recommendation letter แบบว่าจากครูนิมัธยมก็อาจจะแบบไปขอให้เขาเขียนมาให้อะไร
แล้วเรียนจบห้าปียังต้องแบบไปเรียนอะไรต่อหรือว่าต้องสอบอะไรอีกไหม
ก็ ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพซึ่งก็คิดว่ายังไงก็คงกลับมาทำงานที่ไทยอยู่แล้วก็ถ้าเรียนต่างประเทศเนี่ยกลับมาที่ไทยก็ต้อง สอบใบประกอบวิชาชีพของไทยไม่งั้นก็เป็นสถาปนิกที่ไทยไม่ได้
อืม
ซึ่งก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครอยากที่จะเรียนสถาปัตย์ต่างต่างประเทศเนี่ยกลับมาก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่กลับไปต้องไปสอบเป็นภาษาไทย
การที่จะสอบ มาฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจแล้วก็อยากจะเข้าคณะนี้
คิดดีๆว่าคุณยอมเหนื่อยหรือเปล่าคือหลักๆก็คือดูว่าตัวเองชอบไหม ถ้าแบบชอบแล้วถ้ารู้ว่าสู้เพราะยังไงคิดว่าหลายๆคนที่เรียนสถาปัตย์ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอองานมันหนักมันนอนน้อยมันต้องตัดโมทำนู่นทำนี่ซึ่งก็มันเหมือนกันทุกที่แหละไม่ว่าที่ไทยหรือที่จีนก็
อืม มันเหนื่อย
เออถ้าคิดว่าแบบเออยอมรับได้โอเคอยากมาก็ยินดีต้อนรับค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่คณะมีคนไทยแค่คนเดียวเองอยากมาอยู่ด้วยกันนะ
ต้องจะมาอยู่ปีสี่นะ
น้องปีหนึ่งกับรุ่นพี่ปีสี่นะคะ
เย้ก็ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคณะนี้หรือว่าคณะอื่นๆอยากถามมาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ข้างล่างนี้เลยนะคะหรือใครอยากแบบเอออยากทักไปถามส่วนตัวกับรุ่นพี่มู่หลานก็สามารถทักไปที่ ไอ จี นี้ได้นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เย้